ก็จะพูดถึงโคมไฟตั้งโต๊ะนะ ก็คือปรับแสงได้ถึงสามโหมด อันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะ ก็คือ Warm White Mode โอเค ไฟโหมดนี้เหมาะสำหรับไว้ในห้องนอนนะ อ่านหนังสือก่อนนอน สบายดวงตา ไม่ทำให้ปวดตา เออ เอาง่ายๆ จะปรับ ปรับให้หรี่ไฟได้ แล้วเพิ่มแสงได้ โอเค เมื่อกดแช่ไว้ที่ตรงปุ่มนะ ตรงปุ่มนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่อไปดีกว่า โอเค อันนี้ก็คือโหมดแสงขาวนะ ก็คือโหมด White Light Mode นั่นแหละ โหมดนี้เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้แสงสว่างสูง ให้มองเห็นวัตถุชัด เมื่อใช้ไปนานๆ จะรู้สึกล้าดวงตานะ โหมดนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปที่โหมดต่อไปนะ โอเค สำหรับโหมดนี้ก็คือ โหมด Nature Light Mode นะ ก็คือแบบสีธรรมชาติ โหมดนี้เหมาะสำหรับอ่านหนังสือ ทำการบ้าน ต้องใช้เวลาหลายหลายชั่วโมงในการนั่งดู โหมดไฟนี้จะไม่ทำให้รู้สึกปวดตาตอนอ่านหนังสือนะ โอเค โหมดที่หนึ่ง โหมดที่สอง แล้วก็โหมดที่สามนะ ก็ประมาณนี้แหละ